ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับพีเวอร์ชัน 0.10.4 ใน กับผม MCPE Thailand ในตอนที่ 11 นะครับผม นี่ก็เป็น ทาง รถรางไม่ใช้รางครับผม ที่ผมทำขึ้นมาเองครับ ก็ <coughs> ใช้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะผม หลังมาผมก็สร้างได้ไกลอยู่นิดนึง นะครับผม ถ้าได้ยินเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นหวัดเป็นไข้ นะครับผม ก็ยังไม่ได้ตีกระจกเกือบ ยังไม่ได้วางกระจกเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาทดสอบกัน ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ โอเคใกล้ถึงละ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง เอ้ยอย่าตกอย่าตก โอเค ครับ 1 2 3 4โอเค ออกมานิดนึง ปึ๊บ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  โอเค 1 2ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยครับพี่น้องเฮ้ยขึ้นไปอู้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับรถรางไม่ใช่รางครับผม นี่ ฮึบ อ้าว ปึ๊บล้นโอ้ย โอเคไอ้ย่าลืมเปิดมอน เฮ้ย พี่น้อง เฮ้ยอย่าโม้ตัวนะพี่น้อง ผมเปิดแป๊บเดียวทำไมมันเกิดขนาดนั้นอ่ะพี่น้อง พี่น้องช่วยบอกผมที ว่าทำไมมันเกิดยกขยงขนาดนั้น ครับพี่น้องโอ้โหย โอ้โหย โอ้โหย รอกันทุกคนเลยนะครับเนี่ย ก็ภารกิจสำเร็จ ใช้ได้จริงครับเหลือแต่ต้องต่อทางไปฮึบฮึบ ไม่มีทาง เกือบ อุ้ย คนนี้ปิดมอนครับผมครั้งแรกเลย ฮึบ ไหนวะ ฮายาซาเรกิโตจุ โอเค เยี่ยม อายา เฮ้ยพูดเล่นหรือพูดจริงไปไหนหมด ไปไหนหมดไม่ เฮ้ย อีกสักบล็อกเรียบร้อย อ๋ออยู่นี่กันนี่เอง โอ้ย1 2 3ไม่อย่าตก ไม่อย่าตก คือ เรียบร้อย เฮ้ยไม่ต้อง ลงแบบดิจิตอลวะ เครือ โอเคเปิดมอนต่อแล้วก็ อุ้ย ตาย อุ้ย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  ลงไปดิจิตอลเข้าบ้าน เอ้ยจุบ มอนเตอร์ว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจะสว่างละ วันที่อีพวก อู้สองตัว เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยแกนี่มันฆาตกร วันดี ไอ้พวกฆาตกรทั้งหลายแหล่ ไอ้ฆาตกร วันนี้เราก็จะไม่รู้มาทำอะไรดีแต่ต้องฆ่าฆาตกรให้ได้ก่อนฮึบ เฮ้ยจึ๊บฮึบ ไหนฆาตกร ฆาตกร ก่อนอื่นก็ไปตรงนู้นก่อนดีกว่า ไปที่สถานี โอเค ลำบากมาก ต้องมาของในกล่องก่อน ตัดไม้มาซะเยอะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปด้านนี้ดีกว่าขี้เกียจข้ามน้ำข้ามทะเลไป ฮึบ เดี๋ยวรอให้เอ้ยไม่ต้องเราเก็บไว้อะ โอเคเดินเดินเดิน ดีๆนะพี่น้องดีๆนะพี่น้อง เขื่อ อุ้ยตกใจหมดเลย จะ อุ้ย ข้าวโตโคเต้า โตเนี่ยเฟลบโอ้โห โอ้โห เยี่ยมยอด คึบ เยี่ยม ไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมมาก ต่อไปฝั่งนี้ โอ้ยแมว creeper มันน่าจะรอผมอยู่แน่เลย <coughs> อุ้ย เกือบแล้ว โอ้ย ตกใจใจหายใจคว่ำ เยี่ยม อย่าไปสนใจ เอ้ย ไอ้ ยา ก็ขออภัยอีกด้วยนะครับที่ผมต้องปิดอีกแล้ว โอเค เยี่ยม ปรับให้สว่างดีกว่า เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเก็บผลผลิต เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมอย่างแรง อย่างแรง อย่างแรงเลย เฮ้ย ฮึบ เยี่ยม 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 บุกได้ไม่ได้ เยี่ยม เยี่ยมอุ้ย เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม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  ขอร้องปลูกได้เยี่ยม ถ้าปลูกได้จะเยี่ยมสุดๆย่อ ไม่ได้ บุกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยแป๊บไม่เกี่ยว ฟิว ฟิว อุ้ย หวัดดีไก่น้อย หวัดดี โอ้ยร้อนตับแตกเลย เฮ้ยเปิดมันยังวะเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาต เก็บ ก่อน อ้าวของเต็ม เอ้ยแป๊บ เอ้ยผิด เจ๋งอย่างแรง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย ไม่ลงแบบดิจิตอลเว้ย เฮ้ยไปดูผลผลิต ข้างบนโอ้ย ข้างบนก่อนแล้วทำไมตรงนี้มันถึงต้องเกิดใหญ่ยักษ์เป็นปาปิก้าไปได้ มา ชมบดานฟ้า <coughs> วิว เปิดยัง เปิดยังครับพี่น้องยัง นอนได้ละ โอเค มาที่แสนสวย ฮึบ ทางลับใต้ดิน มืด ฟืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นอะไรไหม เดี๋ยวสว่าง ใบละ ดูดิ ปึ๊บบิน บินไม่ได้ เอ้ยอะไร ผมว่าข้างล่างต้องมี แน่นอน ไม่ได้ไม่มี ปึ๊บ ตรงนี้มีแน่ ไม่มี แต่ช่างเถอะ ไม่รู้เรามาที่นี่ทำแนวอะไร ของไม่ดีก็ทิ้งไปซะ แหวะ ฮัลโหลครับไก่น้อย ฮัลโหลพี่หมู โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ